สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เจอกับโบและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะวันนี้โบจะพาทุกท่านมาชมบ้านนะคะซึ่งเป็นบ้านทาวน์โฮมอยู่ในโซนของพระรามสองค่ะที่นี่เป็นบ้านทาวน์โฮมกับโครงการพาทิโอพระรามสองอยู่บนถนนพระรามสองนะคะในซอยพระรามสอง สามสิบสามค่ะเดินทางง่ายสะดวกสบายส่วนภายในโครงการนะคะมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันเลยค่ะทั้งสระว่ายน้ำระบบเกลือมีสวนสาธารณะขนาดใหญ่ค่ะมีระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและระบบกล้อง ซี ซี ที วี ทั่วทั้งหมู่บ้านค่ะและยังไม่พอนะคะเพราะว่าที่นี่เดินทางได้ง่ายและสะดวกมากๆเลยค่ะเพราะว่าอยู่บนถนนพระรามสองสามารถเชื่อมต่อกับถนนได้หลายเส้นทางค่ะทั้งถนนพุทธบูชาบางปะแก้วบางปะกอกค่ะและก็ยังสามารถเชื่อมต่อกับจุดขึ้นทางด่วนกับทางด่วนดาวคะนองพระรามเก้าได้อีกด้วยค่ะและยังมีสถานที่ที่อำนวยความสะดวกที่ครบครันเลยทั้งห้างสรรพสินค้าอย่างเช่นเซ็นทรัลพระรามสองค่ะและก็ยังอยู่ใกล้กับสถานศึกษาอย่างเช่นโรงเรียนมหาวิทยาลัยและก็ยังอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลค่ะอย่างเช่นโรงพยาบาลบางปะกอกเก้าอินเตอร์เนชั่นแนลค่ะซึ่งท่านไหนนะคะที่อยากจะรู้ว่าภายในบ้านสวยขนาดไหนและก็น่าอยู่ขนาดไหนเดี๋ยวตามโบไปชมกันเลยค่ะ และตอนนี้ค่ะโบอยู่กันนะคะกับบ้านเลขที่ สองแปดสองทับหนึ่งสี่เก้า ค่ะอยู่ภายในซอยพระรามที่สองซอยสามสิบสามบางมดกรุงเทพมหานครค่ะซึ่งบ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านทาวน์โฮมขนาดสามชั้นสามห้องนอนสามห้องน้ำค่ะส่วนในบ้านจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามโบไปชมกันเลยค่ะ เอาละค่ะแล้วโบจะพาไปชมด้านในของตัวบ้านนะคะเมื่อเดินเข้ามาด้านในตัวบ้านค่ะเราจะเจอกับห้องโถงนะคะซึ่งอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านเลยค่ะห้องโถงนี้คุณสามารถวางเฟอร์นิเจอร์อย่างเช่นโซฟาขนาดใหญ่ได้เป็นที่นั่งชมทีวีหรือว่าห้องนั่งเล่นก็ได้ค่ะถัดมาค่ะเราจะมีการแบ่งสัดส่วนของตัวบ้านบริเวณชั้นหนึ่งให้เรียบร้อยเลยค่ะซึ่งเรามีการ built-in เฟอร์นิเจอร์ให้บางส่วนแล้วนะคะและก็สามารถแบ่งแยกสัดส่วนในการรับประทานอาหารโดยสามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารได้ขนาดใหญ่ถึงแปดที่นั่งค่ะถัดขยับไปด้านในสุดของตัวบ้านนะคะก็จะเจอกับอีกหนึ่งห้องค่ะซึ่งเรามีการต่อเติมบริเวณด้านหลังบ้านเป็นห้องครัวเหมาะสำหรับครัวไทยและครัวฝรั่งก็ได้เช่นเดียวกันค่ะและบริเวณชั้นหนึ่งตรงนี้ยังมีหนึ่งห้องน้ำที่คุณสามารถอาบน้ำบริเวณชั้นล่างได้เช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมชั้นสองกันต่อเลยค่ะ เดินมาถึงชั้นสองของตัวบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวโบจะพาไปชมค่ะ บริเวณชั้นสองของตัวบ้านจะมีทั้งหมด สอง ห้องนอนและอีกหนึ่งห้องน้ำค่ะ ซึ่งเป็นห้องนอนขนาดกลางอยู่บริเวณด้านหน้าและด้านหลังของตัวบ้าน เราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ และนี่ก็คือห้องนอนแรกที่โบพามาชมกันนะคะสำหรับห้องนอนบริเวณชั้นสองค่ะ อย่างที่บอกไปว่าเราจะมีทั้งหมด สอง ห้องนอน ห้องนอนแรกตรงนี้จะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะ ซึ่งเรามีการ built-in เฟอร์นิเจอร์ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ และที่สำคัญเลยเรามีการติดวอลเปเปอร์ให้ทั้งห้องอีกด้วยค่ะ และอีกหนึ่งห้องนะคะ ซึ่งอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านชั้นสองตรงนี้ค่ะ เราสามารถทำเป็นห้องพระก็ได้นะคะ ซึ่งทางเราได้มีการ built-in เฟอร์นิเจอร์ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นหิ้งพระที่อยู่ภายในห้องพร้อมกับติดวอลเปเปอร์ให้เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนชั้นสามจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามโบไปชมกันเลยค่ะ และบริเวณชั้นสามของตัวบ้านนะคะ ชั้นสามนี้ค่ะจะมีอีกหนึ่งห้องนอน ซึ่งเป็นห้องนอนขนาดใหญ่หรือว่าห้อง Master Bedroom ค่ะ และหนึ่งห้องน้ำในตัว และที่สำคัญเลยค่ะ ห้องนี้วางเตียงขนาดใหญ่ได้ ตกแต่งออกแบบเฟอร์นิเจอร์เป็นห้องทำงานย่อมๆได้ ที่สำคัญค่ะ เรามีในส่วนของ Walk-in Closet ที่เราตกแต่งแล้วก็ออกแบบพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ให้กับคุณในบางส่วนแล้วด้วยค่ะ และความพิเศษสำหรับบ้านหลังนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าเราได้มีการต่อเติมบริเวณชั้นสองค่ะ เชื่อมต่อกับชั้นหนึ่ง ซึ่งตรงนี้นะคะออกแบบเป็น terrace ให้คุณสามารถนั่งรับลมในช่วงบ่ายๆ จิบกาแฟหรือว่านั่งทำงานก็ได้ค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านพาทิโอพระรามสอง เริ่มต้นที่หน้าเซ็นทรัลพระรามสอง ขับตรงไปประมาณ สี่จุดห้า กิโลเมตร แล้วกลับรถใต้สะพาน จากนั้นขับต่อไปอีก หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยพระรามที่สอง ซอย สามสิบสาม ขับต่อไปอีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางขวามือค่ะ
และนี่ก็คือโครงการพาทิโอพระรามสองค่ะ ที่โบพาทุกท่านไปชมกันในวันนี้ หวังว่าจะถูกใจท่านผู้ชมนะคะ โครงการบ้านทาวน์โฮมขนาดใหญ่ค่ะ ที่นี่ตอบโจทย์ให้สำหรับทุกครอบครัวด้วย ทั้งโครงการบ้านนะคะ ที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน และเดินทางได้สะดวกสบายค่ะสำหรับท่านไหนที่สนใจสามารถติดต่อผ่านพวกเราได้นะคะ ทางช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management ค่ะ หรือที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรายังมีทรัพย์มือสองสภาพนางฟ้าให้คุณได้เลือกอีกมากมาย และที่สำคัญค่ะ เรามีให้บริการด้านคำปรึกษาและยื่นสินเชื่อฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะสำหรับ อี พี หน้าโบจะพาไปชมที่ไหนติดตามกันได้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ